อยุธยา
อโยธยา
จ้ะ
อ่ะอันนี้
นี่ครับเก้าอี้
นี่ไม่ผมอยากมาดูเนี่ยไอ้ตรงที่ตะโกยเขียนไว้ให้อะเมื่อเช้าเขียนตรงไหนอ่ะเขียนตรงไหนก็วงไว้ตรงไหน
นู่น
เฮ้ยเดินเกินเดินเกิน
นี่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 มานี่
นี่
นี่ตะโกยเขียน
92
นี่เขียนไว้ให้ตรงนี้
ครับ92
92
แต่มันออก ลบตัวนี้เป็น29
29 อย่าเป็น29
ครับ
เขียนให้92แต่ออก29
จ้ะ
ไงนะแม่ได้ซื้อเลขตะโกยไหม
แม่ซื้ออยู่
จะซื้อไม่ซื้อยังไม่รู้ว่าเขา
พอได้ซื้ออยู่ อ๋อตะโกยไปบอกแม่ตอนไหนตอนเช้าเหรอ
ตอนเที่ยง
บอกว่าตอนเที่ยงนี่แหละมันบอกว่า
มาจากอ่างทองเนี่ย
แม่อย่าลืมเด้อแม่อย่าลืมเด้อซื้อ29เด้อแม่แล้วก็
แต่ว่า
360 ว่าอย่างงี้นะ
เขาลงให้หรือเปล่าแค่
เขาจะ
อืม
นั้นแหละ
ลงให้ไหม
อืม
เขาจะลงจะแม่ได้อยู่3ตัวอยู่
ได้กี่ร้อยอ่ะ
ได้สามตัวด้วย
ตามตัวซื้อที่ตลาด
3 ตัวฟันเองอันนี้ แต่มันเป็นตูด
นี่ฝันได้นอนกับผัวฝรั่งกันนะ
<laughs>
เอ้าจริงๆก็ฝันได้นอนกับผัวฝรั่งได้ผัวฝรั่งนะ
นี่ไงนี่
อ๋อ
715ไง
อ๋อ
โอ้โต๊ดได้โต๊ด
เออได้ตูด
ก็ได้นอนกับผัวฝรั่งเลยนะไม่กล้าพูดอ่ะ
715 ได้ตุ๊ด อืม แต่ว่า
วันนี้ไม่ถูก
อันนี้ใครเป็นเจ้ามือเนี่ย
ตะโกนบอกว่าไงนะ
ซื้อแค่นี้เอง
ฮะ
29ไม่ได้ซื้อบ่
ซื้อกับไอเทน
จับ
นี่ใครเป็นเจ้ามือ
อ๋อซื้ออีกส่วนหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอก
ให้จงเจริญเจริญ
อ๋อ
แกใส่ให้นะ
นะ
ได้อยู่เนาะ
นะ แม่ว่าได้นะก็ไม่ใส่ให้ใส่ให้แล้ว
ก็ไม่ใช่ให้ก็ไม่ได้เลย
อย่าเพิ่งเอาออกอากาศเดือนนี้เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนเด้อเผื่อมันมี
ครับ
อ่า
แต่อันนี้ได้แน่นอน
อ๋อครับผมครับผม 7715ได้แน่นอน
715 เออเพราะว่ามัน
เอาฝันเอง
ฝันเองอันนี้ฝันเอง
ฝันเองไม่ได้เกี่ยวกับเลขแม่น้ำหนึ่ง
นอนก็ นอน กับผัวฝรั่งก็ได้ผัวฝรั่งใช่ไหม
<laughs> เขาฝันว่าอะไรนะพ่อ
นอนไอ้ก็ไม่ได้
หัว
ผัว
มันมี
ฝรั่ง
ฝรั่ง
คนมานอนด้วยไหม
อ๋อไป ได้ผัวฝรั่งนะโอ้ย
จอยกับเจ็ดไงว่า
เราหาที่เราเรื่องมันจริง
เอาก็ว่างั้นนะจอยกับเจ็ดหีกับหา
แล้วตะโกนไปบอกตอนไหนยาย
ค่อยกันหนึ่งกันนะ
อ่า
แม่ก็ตื่น
751เลย
715
ตะโกนไปบอกตอนไหนยาย
โอ้ยบอกตอนบ่ายโมง
เออ
บ่ายโมง
อันนี้
มันบอกว่า
เป็นเลขเก่าเคยไม่ซื้อ 17อ่ะ
ที่จริงแม่ไม่ซื้อนะแม่บอกว่าแม่มาเล่นหลงมวนนี้บอกแม่ซื้อไปแม่ซื้อไปแม่ซื้อ29
อืม อืม
แม่ซื้อแน่นอนเลยแม่ซื้อไปซื้อไปถ้าแม่ไม่ซื้อแม่เสียใจถ้าแม่ไม่ซื้อแม่เสียใจมันบ่นนะ
บนงั้นเลย
ว่าเด็กเรา
ไปเอานั้นมานอนอักลากกัน น่าได้นะน่าเชื่อถือนะตรงนั้นน่ะ
อืม อืม
ตรงนั้นเข้มขังดูเดี๋ยวมันมีเป็นรูปคน
เดี๋ยวเจอกัน
แต่ว่ารูปมองดูก็เป็นรูปอยู่
ฝากบอกตะโกยด้วย
ไป
เดี๋ยวไปหา
แล้วแม่บอกมันก่อน
ครับผมครับผม
เดี๋ยวจะแวะเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
อย่าลืมผัวฝรั่งนะ
อย่าลืมผัวฝรั่งนะฟันแม่นอีกแล้วฟันแม่นอีกแล้ว
แบบนั้น
ได้นอนกับผัวฝรั่งฟันแม่นเลย
ก็ใจกับเจ็ด
เจอกันเจ็ด
หีกับห้า ไฟกับหนึ่งก็ว่างี้
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณมากครับ
นี่เดี๋ยวแวะเข้าไป
ออกอากาศหน้านี่มัน
เขาเพิ่งบอกเมื่อกี้เอง
ที่เลย บอกแม่ไม่กล้าบอกพ่อแม่ฝันได้ตั้งหลายวันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ วัด เขาเพิ่งบอกเมื่อกี้เอง
เอาเพิ่งบอกเมื่อกี้อ๋อฝันตั้งหลาย
แต่ว่ามันมาเจอ
อันหลายวัน
วันเพิ่ง
ฝันหลาย
แล้ว
บอกพ่อ
วันแล้วแต่ไม่กล้าบอก
เพิ่งบอกเมื่อกี้เลย
กลัวพ่อโกรธ <laughs> กลัวพ่อโกรธมาแอบไปนอนกับฝรั่ง
อาจารย์โกยกำลังฮอตตอนนี้อาจารย์โกยกำลังฮอตเนาะ
ไป ทำนั่นไว้มันเลย
<laughs> โอเคครับ
มันจะโกรธมาแม่ต้องซื้อแม่ต้องซื้อทำไมมาซื้อ
เดี๋ยวก็ไปดูก่อนว่า
บังคับเลย
มันบังคับมาซื้อเลย
เขาลงให้ไหมนะ
เหมือนมีอะไรเข้าอยู่ในร่างเขาเลย
แล้วแม่ก็เลย ไม่รู้มัน งวดนี้มาดูมันแล้วก็เราก็เสียใจก่อน
แต่มาบอกพ่อมัน 23
มันก่อนบอกแล้ว 23มันบอกว่าตบท้ายด้วย 29 มันว่าอย่างนี้
โอ้โหอยู่ แต่ดู ในคลิปนั้นน่ะได้ 7 7 729อยู่ทำไมซื้อ
ก็ถึงว่าไงเวลาเขาบอกว่าเลขมันจะเปลี่ยนวันเลขออกไงเขาให้มาตอนเช้าไง
ไปนะมีคนโทรศัพท์เลย
เนาะ
โอเคโอเค
ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันยาย
ยังไงก็ผัวฝรั่งฝันเห็นผัวฝรั่งอีกได้อีก
เดี๋ยวเราฟันผัวฝรั่งอีกแล้ว
เดี๋ยวได้พบรัง
เนี่ย
ครับหลังจาก เลขออกหวยออกไปแล้วนะครับก็รู้ผลตามที่คาดนะครับ ก็มีอาจารย์โกยที่สุดท้ายเลยนะครับที่นาทีสุดท้ายบอกมานะครับ29นะครับ29ที่ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดที่ผมไลฟ์สดเมื่อเช้านะครับก็ทันนะครับก็ถือว่าได้นะครับแล้วก็จะมียายแจมให้ 17
ยายเจม16 งวด
ยายแจม
ให้ 71
16งวดให้ 171แล้วก็จันโชค
71ครับ อาจารย์โชคให้71
ก็ให้71 นะครับ
ครับผม
แล้วก็น้องกุมารจันแดงก็ให้92นะครับเนาะกุมารจันแดงก็92 แล้วก็ปู่คำแสนก็ให้92เหมือนกันนะครับ92เหมือนกันแล้วก็จะมีใครอีกนะ
ครับ คำแสน
อาจารย์แก้วก็71นะครับอาจารย์แก้วเข้าเลข25ตัว71นะครับแต่ตอนเนี้ยอยู่ใกล้อาจารย์ก็ได้อยู่เนาะพี่อุ๊ดได้ประมาณนิดหน่อย
อาจารย์แก้ว ได้อยู่ครับ
นะครับได้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอาจารย์โกยด้วยกันนะ
เลขหลักกิโลก็เข้านะ
หาอาจารย์โกยแล้วเลขหลักกิโลเลขหลักกิโลก็เข้า
ก็มี เข้า
วนอยู่ในหลักกิโลนั้นก็เข้านะครับเดี๋ยวเราไปแสดงกับอาจารย์โกยนะครับว่ามีใครถูกเท่าไหร่ก็เมื่อกี้แม่สอนก็ถูกไปทั้งหมด
แม่สอนก็ถูก 150
มีทั้งโต๊ดก็100 แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะนะครับ
ครับ
เราก็ เป็นความชื่นชอบของชาวบ้านไงเพราะว่ารัฐบาลเขาไม่มีให้ซื้อ
ครับ
ก็ต้องไปซื้อเจ้าต่างๆเพราะว่าหลายคนก็อั้นนะครับหลายคนก็อั้นเราพูดไม่ได้มันต้องพูดครับ บอกว่าไม่มีที่ไหนในประเทศไทยไม่มีที่ขายหรอกว่า ไอ้พวกหวย ใต้ดินเนี่ยเพราะว่ามันทุกที่นะครับเราพูดว่ามีไหมมันมีทุกที่มันมีทุกหมู่บ้านนะว่า ต้องดูนะครับว่าจะให้นี่ เนี่ยออกมาเนี่ยเหมือนเลขที่ให้มา
ครับ
อั้นไม่ได้ไงครับ517ออกมาก็517โอ้โหบางชาวบ้านก็หวังจะได้โชคได้ลาภ เจ้าก็อั้นหมด
อาจารย์อ่านหมด
เจ้าอั้นหมดก็ไม่ได้นะครับไม่ได้มันเป็นความฝันของ ชาวบ้านของคนจนๆที่อุตส่าห์ ดิ้นรนนะครับแต่ว่า ถ้ารัฐบาลมีใจนะถ้ามีให้ขายพวกนี้นะผมคิดว่ามันเป็นความหวังของชาวบ้านเลยนะครับ10
ครับ
บาท20 บาทนะครับแต่ว่าพวกเนี้ย เจ้าอื่นๆเขาเอาไปกินหมดนะครับ ก็ถือว่า ปล่อยเขาไปเลยเนาะปล่อยให้เจ้าเขาทำมาหากินแล้วกันนะครับ
อืม ช่วยเหลือประชาชนไปอย่าไปช่วยเหลือเจ้ามือเลยอืม
นะครับก็ชาวบ้านก็โอ้ยอุตส่าห์อย่างผมอุตส่าห์ไปอดหลับอดนอนพอหาเลขมาได้
อันนี้ละ
อันโอ้โหแล้วโอ้โหเป็น ความที่เรานี่นะ
เสียความรู้สึกอ่ะ
เสียความรู้สึก
อืม
แต่เราก็ เนี่ยอาจารย์โกยแม่นมากนะครับเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์โกยนิดนึงนะครับ
อืม
ก่อนที่จะจากลากันนะครับ คลิปนี้นะครับ อยู่ไหม
อยู่
โอ้ โอ้ เดี๋ยวไปดูนะครับกำลัง เดี๋ยวผมเข้าไปในบ้านก่อนนะ มาถึงบ้านอาจารย์โกยแล้วอาจารย์โกยกำลังนั่งอยู่ครับ
อ้าว ไม่ได้
เดี๋ยวใส่เสื้อก่อน
โอ้โหใส่เสื้อก่อนเหรอ โอ้นะครับ กำลังดูแลพ่อตาอยู่เลย
ดูแลพ่อตาครับ
นะครับโอ้ยอาจารย์โกย
วันนี้ใส่เสื้อสวยด้วยไม่น่า
เมื่อเช้า ถ้าใครตามอาจารย์โกย
เออ
ถือว่าได้
ครับ
นะ ถ้าใครไม่ตามถือว่าอด
นั่นแหละ
นะ
แม่ยายเนี่ยโป้ยนี่เลยอด
อืม
<laughs> แม่ยายปุ๋ยเลยอดแม่ยายลุกไม่ได้เลยอด
เดี๋ยว อย่าเพิ่งถ่ายเด้อ
อะไรนะอย่าเพิ่งถ่ายอายเขา
โอ้กระชังหัวปีกระชังหัวมัน
เดี๋ยวก่อน ตั้งหลักก่อนอย่าเพิ่งถ่าย
อย่าเพิ่งถ่ายตั้งหลักก่อนอย่าเพิ่งถ่าย
เออถูกแล้ว
ถูกแล้ว
อ่ะ
อโยธยา
อโยธยา
จ้ะ
อ่ะอันนี้นี่ไม่ผมอยากมาดูเนี่ยไอ้ตรงที่ตะโกยเขียนไว้ให้เมื่อเช้าเขียนตรงไหนอ่ะเขียนตรงไหนก็วงไว้ตรงไหน
นี่นั่งเก้าอี้นี่
นู่น
เฮ้ยเดินเกิน
นี่
เออนี่
นี่ตะโกยเขียน
92
นี่เขียนไว้ให้ตรงนี้
ครับ92
92
แต่มันออก ลบตัวนี้เป็น29
29 จ้า เป็น29
ครับ
เขียนให้92แต่ออก29
จ้ะ
นะ
จ้ะ
โอ้ยผม
ทางนู้น 917
ที่เราไปเอาที่ต้นนั้นเนาะ
นั่นแหละ
ที่ต้นนู้นตัวนั้น917นะครับ
917
อันนี้จะไปไหนเนี่ยไปไหน
นี่มาบอก
มาบอกเขียนไว้
เขียนไว้นะ อ้าวลบแล้ว
ลบแล้ว
เราไม่เป็นไรอ่ะคุย
อ๋อ
จ้ะ
จ้ะ
เอ้ย
ก็ ขอบคุณ
สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ตาม
ทุกท่านทุกคน
ถ้าได้โชคได้ลาภเนาะ
ได้โชคได้ลาภเลย ผมบอก ถูก
ให้มาวันหวยออก
ผมบอกถูก แต่ผิดเลขข้างหน้า
อืม
917 นี่ผมบอกนี้ 917
อืม จ้า อืม
แล้วมันออก517ล่าง
เนาะ
571
517
อันนี้ที่ไหนอันนี้9917นี่ออกที่ไหน
917ก็
บอก
นู่น
บอกที่ต้นอะไร
ต้น
บ้านอนันต์เหรอใช่ไหม
บ้านนัน
อ๋อบอกที่บ้านนั้นด้วย
ต้น
บอก 9บอก917แต่ออก517
อะไรเนาะ บอก917เขา มีคนก็ทักท้วงผมว่าเอ้าทำไมออกแต่เลขเดิม17นะเอ้า
อ่า
ก็ให้มาอย่างนั้น
อ่า
ผมขอเขาแล้ว
อ่า
ได้917
อืม
17นั่นมันเลขเดิมอ้าวเลขเดิมมัน
ครับ
ไม่รู้ทำอะไรหรอก ถูก ทุกคนเลย17
อืม
ถูกทุกคนนะ 17
อ่า ครับผม
ครับแล้ว92
92
ครับ เยอะวดถูกเยอะมา
โอ้ย92ถูกเยอะ
ครับ
เยอะโอ๊ต กลับเป็น2อยู่ข้างหน้า
อ่า
เป็น29
29ครับ
อ่า ก็แสดงว่ายังเข้มขลังอยู่
ครับ
ระเบนโนเจีย
นอ
ระเบนระบอโนเจียก็ของยังดีอยู่
ยังดีอยู่
ก็ นี่มาก็ขอบคุณอาจารย์โกยนะครับ
มันอยู่ที่บารมีของพ่อตาแม่ยาย
ครับ
อืม
ให้กับข้าวตอนเช้า
ครับ
อ่า
ตอนเที่ยงและตอนเย็น
อ่า
ครับ
อ่าฮะ
เวลาผมเหนื่อยผมท้อมาจากเอาหวยนะ
ครับ
ผมขอจับสัมผัสมือแม่ยาย
อืม
แล้วผมก็นอนพักผ่อนแล้ว สวดมนต์
ครับ
ผมสวดมนต์ประจำ วันนั้นผมหมดแรงมากที่สุดที่29เอ้ย 92
อืม อืม
729
729ครับ
วันที่เราไปเอาที่ต้นไม้ใหญ่นะได้
ต้นไม้ใหญ่
ครับ
729แล้วก็40
ครับ
นะครับแต่ว่า ถ้าใครตามตั้งแต่วันนั้นก็ถือว่าถูก
ถูกครับ
ก็อยู่ที่คนจะถูกแล้วเขาจะบอกว่าเขาถูกจากอาจารย์โกยหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่า
แล้วแต่เขาจะพูด
อ่า
แล้วเขาจะตอบ
แล้วแต่เขาจะบอกเนาะว่าได้เลขจากเราหรือเปล่าเนาะ
ว่า ครับ
แต่เราก็ให้เขาไปแล้ว
ให้แล้ว
อยู่ที่จิตของเขาอยู่ที่ความ
แล้ว ก็ผ่านไปแล้ววันนี้ผ่านไปแล้ววันที่1
อ่า
กรกฎาคม
อ่า
ถ้าใครซื่อสัตย์กับผมผมจะซื่อสัตย์กับเขาเหมือนกัน
อ่า
นี่การันตีเลย
ครับ
ใครจะว่าอาจารย์โกยยังไงก็ช่างเพราะว่า อาจารย์โกยให้หวยอย่างนี้ ต้องรอวันออกอีกทีนึงถึงมาสรุปให้นออาจารย์โกยนอ
ครับ
เออ
เมื่อเช้าถ้ามาเนี่ย
ผมไม่ได้เข้ามาเมื่อเช้านี่
นี่ถ้าเข้ามานะ17เป๊ะๆเลย
อืม
ครับแล้วก็92ถ้ามันกลับเป็น29นะ
อืมนะ
ถ้ามาเมื่อเช้านะก็ขอขอบคุณ
เออ
FC ทุกท่านทุกคนนะครับ
อืม
ที่ติดต่อ ที่
ติดตามอาจารย์โกย
ติดตามผมครับผม อยากได้ฮานอยก็ให้ฮานอยได้ อยากได้อะไรให้ มาขอกับผม
อืม
ไม่ผมไปขอนะ
ครับ
ผมดีใจ
อืม
วันนี้ที่ออก17 517
ครับ
กับ29 แต่มันกลับเป็น
ครับ
ผมซื้อ92มันออก29
ครับยังไงก็ฝาก FC รอติดตามอาจารย์โกยงวดต่อไปอีกเนาะ
ฝาก FC รอติดตามนะ
ถ้าใครซื้อกลับถูกนะนี่
ครับครับครับ
92 29 17 ถูก
ถ้าใครได้โชคได้ลาภอยากจะฝากเงินมาให้อาจารย์โกยนะครับก็สามารถติดต่อทางแอดที่มี
ให้อาจารย์โกย
ID Line นะครับที่อยู่นี้แล้วก็จะสามารถประสานงานมาได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าฝากมาเดี๋ยวผมจะเอามาให้อาจารย์โกยนะ
จ้ะ
ครับก็ขอบคุณวันนี้ขอบคุณที่อาจารย์โกยเมื่อเช้าได้บอกตัวเลขและใครเชื่อก็เชื่อ อยู่ที่คุณผมบอกแล้วว่าถ้าเชื่อมันอยู่ที่ความศรัทธาถ้าคุณศรัทธากับอาจารย์โกย
ถ้าคุณศรัทธาคุณถูกถ้าคุณลบหลู่คุณมีแต่ผิดกับผิด
นะครับ
ก็บอกแล้ว917แต่มันออก 517บอก92มันออก29
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้เอาแม่นๆเลยงวดนี้
งวดหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเนาะอาจารย์เนาะ
ใจเย็นๆเนาะ ค่อยว่ากันใหม่นะครับฝากขอบคุณ
จ้ะ
FC ถ้าใครฝากเงินมา
สาธุสาธุ
ถ้าใครฝากเงินฝากอะไรมาก็
ใคร มีจิตศรัทธา ก็ได้ศรัทธาใครมีจิตศรัทธาคนนั้นย่อมหมดศรัทธา สิทธิ ธรรมังสิทธิลาภังสิทธิชโยสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุขอให้โชคโชค